สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮสวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ นี่ก็เป็นดวงความรักความสัมพันธ์การงานการเงินสุขภาพ ของชาวราศีพฤษภในครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมค่ะ ก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นดวงความรักนะคะของ คนมีคู่และก็คนโสด เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ของ คนมีคู่กันก่อนเลยว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่ามันเหมือนอยู่ นิ่งๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปตรงไหน ต่างคนต่างอยู่หรือเปล่า หรือต่างคนต่างใช้ชีวิตในแบบที่ฉันอยากจะใช้ชีวิตอยากจะทำอะไรไปไหนมาไหนอิสระก็ได้นะคะ มันมี ยังมีการพูดคุยกันนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ยังมีการ communication ต่อกัน ยังมีการพูดคุยกันนะคะ มีคนนึงนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยคุยถือเหรียญ มีใครคนหนึ่งหยิบกลับมานะคะ กลับมาหยิบยื่นความถูกต้องความยุติธรรมให้กับคุณ นะคะ มันเป็นความมั่นคงนะคะ อาจจะมีการเขาเรียกว่าบางคู่นะคะ บางคนก็มีการกลับมาง้อกัน กลับมาขอคืนดีนะคะ น่าจะเห็นว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายที่ เหมาะสมแล้วก็คู่ควรนะคะ เป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ดีพร้อมเพียบพร้อมสำหรับที่เราอะจะสร้างครอบครัวไปด้วยนะคะ เลยทำให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็สามารถสลับกันได้ ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขานะคะ กลับมาง้อกลับมา เขาเรียกว่ากลับมาขอคืนดีค่ะ กลับมาขอโอกาส แต่ก็ยังนะคะ ยังคงคิดมากอยู่ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ยังคงคิดมากอยู่ ยังคง เครียดแล้วก็ยังนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ จะยังไง แต่กลับตอนนี้กลับมาเจรจากลับมาขอคืนดีและสถานการณ์ทั่วไป เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้กล้องใกล้หน้าแม่หมอมากเลย ตกใจไหม เราไปดูนะคะ และเขาคนนั้นนะคะ ของชาวราศีพฤษภคิดยังไงนะคะ เขาคนนั้นเนี่ย น่าจะเป็น ฝ่ายที่หยุดนิ่งนะคะ อยู่กับที่แล้วก็เหมือนแบบว่า เขาเองเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างรู้สึกเหนื่อย แล้วก็เจ็บปวดใจนะคะ มากๆเลยกับสิ่งที่ผ่านมา และเขาเองอยู่ในจุดที่แห่งค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้คืบหน้าไปไหน และเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนยังคิดไม่ตกนะคะ เหมือนขอตัวเองเอาหัวห้อยไว้ <laughs> แต่ว่าคือไม่คิดจะทำอะไรอะ ท่าไหนก็ท่านั้นเลย ตอนนี้คืออยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่มีการที่จะขยับไปไหน เพราะว่าตอนนี้ยังคงจมปักอยู่ในความรู้สึกที่รู้สึกอดีตที่ผ่านมามันเหนื่อย เหนื่อยมากๆเลยกับความสัมพันธ์ที่มันกลับมาครั้งนี้แล้วอยู่ๆก็กลับมาขอคืนดี กำลังมองในถึงเกี่ยวกับอนาคตอยู่ค่ะว่า มันจะไปด้วยกันได้มันจะเข้ากันได้ไหม ฉันอีกคนนึงก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลเยอะอีกคนนึงก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบเหมือน เซนซิทีฟเปราะบางหรือแบบว่าเขาเรียกว่า ไม่ค่อยได้เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันนะคะเหมือนรู้สึกว่ามันมีความแตกต่าง ระหว่างกันอยู่นะคะก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกยังคงคิดพิจารณาอยู่นะคะยังตัดสินใจไม่ได้ถ้าจะตัดสินใจบางคนนะคะบางกรณีก็อาจจะตัดสินใจเพราะว่ากลัวความเจ็บปวด ตัดขาดไปก่อนไม่เอาดีกว่าถ้ามองระยะยาวแล้วเนี่ยไม่น่าจะไปด้วยกันได้งั้น ขอตัดขาดไปก่อนดีไหมขอห่างออกมาก่อนดีกว่า นะคะก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมกลัวว่าจะเจ็บอีกครั้งหนึ่งกลัวว่าจะเหนื่อยเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเรามาดูชาวราศีพฤษภค่ะว่าแล้วชาวราศีพฤษภล่ะ คิดยังไงนะคะ ชาวราศีพฤษภเองนะคะก็ค่อนข้าง เป็นฝ่ายที่ไปง้องอนนั่นเองนะคะก็กลับไปขอคืนดีกลับไป1เหรียญนะคะก็กลับไปหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กลับไปเติมเต็ม ในสิ่งที่เคยได้ผิดพลาดในเคยที่เราไม่ได้ให้ความยุติธรรมหรือใส่ใจหรือว่าดูแลความรู้สึกของเขาเลยกลับไปพยายามนะคะตอนนี้รู้สึกว่าสำนึกผิดแล้ว <laughs> เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาฉันได้ผิดพลาดทำอะไรไปบ้างได้ตระหนักรู้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้คิดแล้วนะคะว่า ที่ผ่านมาฉันทำผิดอะไรกับคนคนนี้ไว้บ้างนะคะตอนนี้ก็กลับไปพยายามที่จะเยียวยารักษาแผลใจให้กับเขาหรือ เขาเรียกว่าอะไรที่เขาเคยร้องขออะไรที่เขาเคยแบบพูดออกมาว่าเขาอยากได้อยากทำอยากอะไรตอนนี้ชาวราศีพฤษภจะประเคนให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เป็นการเติมเต็มแล้วก็ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเป็นการง้อขอคืนดีเนาะอย่างว่าอ่ะนะคะ ชาวราศีพฤษภก็รักแหละมันเป็นโลกของเขาซึ่งเขาก็ผูกพันกับคุณนะคะก็เรียกได้ว่าบางทีคนเราตอนทำก็ไม่ทันได้คิดนะคะเหมือนถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเปื้อนอยู่บนหน้าเราหรือไม่มีอะไรติดฟันถ้าไม่มีคนบอกเราถ้าเราไม่เห็นกระจกนะคะเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะเราทำสิ่งนี้ลงไปเพราะเราไม่เห็นตัวเองเพราะเวลาเราก็ทำลงไปแต่ตอนนี้เหมือนชาวราศีพฤษภเองได้ตระหนักรู้ก็ได้เห็นตัวเองแล้วว่าอ๋อ ฉันได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้างแล้วก็ อย่างน้อยก็ยังสำนึกได้นะคะถ้าเป็นชาวสองก็ให้อภัยได้ก็ให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะชาวเขาเรียกว่าเอาคำนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในครึ่งเดือนนี้นะคะ ก็ยังไปเขาเรียกว่า ก็ยังคงหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะคะยังไปอยู่แบบที่ยังรอคอยยังคงอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการอีกเขาเรียกว่าเงียบเฉยหรือมองอนาคตไปแล้วเนี่ยเหมือนกำลังหาช่องทางอยู่นะคะว่าจะไปยังไงแต่ตอนนี้เหมือนสิ่งที่เห็นก็คือว่า มันมีความเป็นไปได้ที่จะง้อสำเร็จนะคะมันมีความเป็นไปได้เลยแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เติมเต็มเขา 100% เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเยียวยาแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่า ก็มี passion กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ระยะยาวเขาขอดูไปยาวๆว่า จะอยู่ได้นานจริงไหมจะสม่ำเสมอไหมนะคะจะคงมอบสิ่งดีๆอย่างเงี้ยดูแลกันและกันยังคงใส่ใจนะคะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดได้จริงๆไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าไม่ได้อยากพูดอะไรเหมือนอยากดูการกระทำมากกว่า ไม่อยากฟังอะไรมากละอยากดูมากกว่าว่า คุณจะทำได้จริงอย่างที่คุณพูดไหมนะคะเอาคำก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะคนโสดกันค่ะ ไปถึงความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภกันบ้างช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่ามี energy มีไฟสูงมากนะคะมีความสดใสมีชีวิตชีวาค่ะช่วงนี้แฮปปี้ดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะมีครอบครัวกับใคร กับใคร <laughs> มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมีครอบครัวหมายถึงว่าถ้ามีก็มีจริงจังมีจริงใจไปเลยคุณอาจจะมีคนที่คุณหมายตาไว้นะหมายถึงว่า คนที่เป็นลักษณะเหมือนคนเก่าหรือคนเก่าคุณยัง คงคิดถึงเขาอยู่นะคะ นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้ Energy ไพ่ก็เห็นว่าจะมีช่วงนี้คุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆในเรื่องของความรักนะ อาจจะได้เจอคนเก่าๆนะคะใน งานปาร์ตี้หรือว่ากลุ่มเพื่อนเดียวกันนะคะที่วงโคจรกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้เห็นถึงสัมผัสถึงความรู้สึกดีๆสัมผัสถึงความรู้สึกที่เคยคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยมี passion ดึงดูดเข้าหากัน จริงๆตัวเลือกของชาวราศีพฤษภก็ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเนื่องจากคนเนี่ยค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากๆเลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างหลงใหลแล้วก็ดึงดูดเขาพอสมควรมันอาจจะเป็นคนที่คุณยังลืมไม่ลงเมื่อเห็นเขาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่คุณมองหาพอเวลาที่คุณมองหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณเจอสิ่งนั้นมันจะทำให้คุณเหมือนแบบต้องตาต้องใจจนที่แบบ ตะลึงสะกดตาไปเลยนะคะสะกดสายตา ค่ะก็มีความเป็นไปได้นะคะว่านะคะบางคนนะอาจจะคุยกันอยู่นะคะจะเหมือนกับ คุยกันมาอยู่จุดๆหนึ่งและเป็นความสัมพันธ์ที่ มีความรู้สึกดีมี passion ต่อกันนะคะแล้วก็มีเป็นความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีการลงหลักปักฐาน in relationship ตกลงเป็นแฟนกันนะคะหรือคบกันแล้วมีการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตนะคะเพราะว่าเราตั้งใจที่ว่าเราจะมีครอบครัวกันจริงๆนะคะก็ประมาณนี้ค่ะคนโสด ค่ะก็มาในส่วนของการงานการเงินสุขภาพนะคะก็ช่วงนี้การงานของชาวราศีพฤษภก็แบกภาระค่อนข้างเยอะนะคะมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะในช่วงนี้คุณก็ถือว่ามีอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรอะใครที่ทำงานกับครอบครัวเป็นกิจการครอบครัวนะคะก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเหมือนกันแต่ช่วงนี้คุณเองเป็น The Fool อะคุณอาจจะมีความรู้สึกที่มีอารมณ์ที่ค่อนข้างมุทะลุนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ฟังใครเท่าไหร่หุนหันพลันแล่นนิดนึงนะคะระวังความมุทะลุของคุณนะคะความแบบไม่ทันได้ฟังใครหรือด้วยความที่คุณแบกภาระอันหนักอึ้งเยอะแยะมากมายเนี่ยมันทำให้คุณ เขาเรียกว่า มันมี เขาเรียกว่ามีปัญหาเกิดขึ้นกระทันหันที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้ความที่คุณ มั่นใจในตัวเองเกินไปหรือว่าเซลฟ์ตัวเองมากเกินไปมันทำให้อันเนี้ย เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้กระทันหันนะคะในความมั่นใจของคุณและระหว่างมันจะหายไปจากเหตุการณ์นี้เลยทีเดียวนะ จริงๆมันบอกว่าปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่มันเกิดมาจากที่ว่าบางทีคุณไม่ได้ฟังใครแล้วก็ มันคือความมั่นใจของตัวคุณมากเกินไปนะคะ ไปดูเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยจะได้ความรับความยุติธรรมคนที่เก่าๆในชีวิตของคุณนะคะที่เคยหยิบยืมเงินไปอะไรต่างๆนานาอาจจะได้เงินคืนอาจจะมีการเขาเรียกว่า มาคืนเงินหรือบางคนเนี่ยนะคะที่เขากู้ไปหรืออะไรไปหรือว่าเงินที่ควรจะได้รับในส่วนของคุณในส่วนของคุณนะคะคุณจะได้รับเงินก้อนนั้นกลับคืนมามันอาจจะนานจนแบบว่าโหไม่คิดว่าจะได้กลับคืนมาแล้วจากคนคนนี้แต่คุณก็ได้เงินกลับคืนมาก็ทำให้โอ้เฟื่องฟูมากเลยแล้วก็มี รายได้หลายหลากหลายช่องทางเข้ามาเลยทีเดียวนะคะชาวราศีพฤษภการเงินดีมากค่ะไปส่วนของสุขภาพนะคะก็ ดูภายนอกนะเหมือนแข็งแรงดีนะคะแต่ว่าภายในอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่จะเจอโรคที่ไม่สามารถรักษาหายขาดได้นะคะก็ให้ดูแลสุขภาพไปปรึกษาหมอไปปรึกษาแพทย์แล้วก็ต้องดูแลร่างกายกินยากินอาหารที่ดีนะคะเพียงพอต่อสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ไปตรวจสุขภาพประจำปีนิดนึงก็ดีนะคะแล้วก็ไม่ได้การันตีว่าทุกคนจะเป็นแต่ว่าสิ่งการตรวจสุขภาพทุกปีมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณอยู่แล้วเราจะได้ รู้จักดูแลรักษาตัวเองไว้แต่ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะก็ประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ค่ะก็มาถึงการงานนะคะการงานเนี่ยนะคะชาวราศีเมษช่วงครึ่งเดือนนี้ก็ถือได้ว่ามีประสบความสำเร็จนะคะได้อย่างดีนะคะแต่ให้ระวังเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะคะเหมือนคุณอาจจะผลีผลามวู่วามใจร้อนนะคะในการตัดสินใจด้วยความแบบเป็นมุทะลุดุดันมีความมีพลังมี energy ของการลงมือทำนะคะสัปดาห์2สัปดาห์นี้ในช่วงครึ่งเดือนสิงหาคมคุณจะมีพลังที่คุณจะเสกสรรปั้นอะไรทุกอย่างในเรื่องของการงานของคุณเพื่อความมั่นคงแต่ทีนี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความหุนหันพลันแล่นนะคะให้ ระวังการตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดแล้วจะทำให้คุณนะ เสียใจได้หรือว่ามีผลกระทบในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องนั้นๆนะคะก็ให้ระวังด้วยนะคะไปเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็ถือว่าไม่ขาดไม่ตกไม่บกพร่องนะคะอาจจะมีคนเก่าๆหยิบยื่นหรือครอบครัวนะคะก็เต็มๆหรือช่วงนี้นะคะคุณก็แบบเหมือนพร้อมลุยการเงินก็เข้ามาดีนะคะหรืออาจจะมีการศึกษาหรือมองหาลู่ทางหรือทำกิจการกับครอบครัวหรือจะไปทำอะไรกับคนเก่าๆในชีวิตนะคะเรื่องของการเงินเพื่อจะสร้างให้รายได้มันมากขึ้นนะคะช่วงนี้คุณก็จะคิด เหมือนศึกษาช่องทางการสร้างรายได้มากยิ่งขึ้น ค่ะในช่วงของ ครึ่งเดือนนี้ในส่วนของสุขภาพนะคะก็ บอกได้เลยคุณก็จะมีอาการเจ็บออดๆแอดๆมีอะไรที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรมี ความ รู้สึกว่าจะต้องดูแลไปหาหมอหรือว่ามีการไปพบแพทย์นะคะมีการที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยนะอาจจะไปปรึกษาเรื่องของสุขภาพทั่วไปหรือการ check up หรือการเขาเรียกว่าอะไรอะตรวจสุขภาพประจำปีหรือว่า โรคประจำตัวที่เป็นอยู่นะคะก็ต้องมีการรักษามีการให้การดูแลพอสมควรนะคะก็ให้รักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองมากๆแต่ว่าไม่มีอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะแต่ก็จะมีเจ็บออดๆแอดๆนะคะอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดก็ได้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับนะคะครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกนะคะของชาวราศีเมษนะคะแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังราศี ไม่ใช่ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย